คนเราได้ของดีมากเลยนะ อันนี้เราไปเล่นชั้นแยกแล้วเราเก็บได้อะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไป เราคิดว่าอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ อันที่มีก็จะมีกระดาษเช็ดชู่กับกล่องปอกเป็นนะคะ เราจำได้ค่ะว่ามันเป็น นี่ แค่หลบแค่นี้มันก็จะไปเลยทุกคนเชื่อดิ นะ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 ไปละวิ่งสิ เราตอนนี้ภารกิจของเราก็คือไม่ใช่ทำมันด้านบนนะ ภารกิจของเราตอนนี้คือที่กำลังฟันตอนนี้ก็คือ เก็บน้ำหมึกให้ครบค่ะ โอเค ตรงนี้มีเพื่อนเกาะอยู่ ไปเพื่อนเกาะไว้ไปแล้วกัน เฮ้ย โอเคเพื่อนเกาะอยู่ ระวังนะ ขอโทษทีที่ลากปีศาจมาให้ เฮ้ย อะไรคือกินต่อนะฮะ ระวัง ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยกระดาษสกี้มาอยู่นี่ได้ไง กลัวสมัญญาณ ตอนนี้หน้าเราได้อีกแล้วค่ะทุกคน มันหาบ่อยมาก มันหาง่ายง่ายมากเลยอะ อันนี้ชั้นที่2กับชั้นที่1เราเจอ ได้แน่ได้แน่ได้แน่แน่ ได้แน่แน่ แต่ว่า เอ๊ะ เราก็เห็นเพื่อนอีกคนหนึ่งทำนะ ทำไมมันไม่ได้อะ เดี๋ยวเขายังทำไม่เสร็จเลย อย่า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 โอเค เขายังทำไม่เสร็จหรอ เดี๋ยว คนเมื่อกี้ไปทางไหนนะเดี๋ยว คนเมื่อกี้ไปทางไหน ทางนี้ปะ นี่ไงเจออีกแล้วงับ โอ้ไม่กระดาษมาแล้ว วิ่งหนีดีกว่า วิ่งหนีโอเคเพื่อนทำอยู่ โอเคเพื่อนทำอยู่ วิ่ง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  หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมานะ เฮ้ยแล้วมันจะวิ่งไปหามันทำไมเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเขาวิ่งหมดแล้วไม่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 เกือบ